สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าสุดท้ายหยกด้อมส้ม กลายเป็นตัวประหลาดในสายตาของเพื่อนๆซะเอง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับสุพนัทอภิญญาหรือที่เรียกกันว่าดร.นิวได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ สุพนัทบอกว่าพรรคการเมืองด้อมส้มทำผิด โหนคนรุ่นใหม่เป็นเครื่องมือทางการเมือง สนับสนุนการใช้สิทธิเสรีภาพแบบผิดๆเลยส่งผลให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งต้องหลงทาง ต้องเสียคนเสียอนาคตแถมในที่สุดเนี่ยเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ยังทนไม่ไหว ประโยคที่บอกว่าเก็บคำว่าสิทธิไปสอนตัวเองก่อนจ้า หรืออย่างประโยคที่บอกว่าเบื่อความวุ่นวายเพราะคนคนหนึ่ง หรืออย่างประโยคที่บอกว่าขอความสงบคืนโรงเรียน แม้แต่ประโยคที่บอกว่าสุดท้ายหยกด้อมส้มเนี่ยก็ต้องกลับกลายเป็นตัวประหลาดในสายตาของเพื่อนๆซะเอง